ดึงดึงขึ้นเลยว้าย ว้าว พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจึ๊ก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  ว้าว สุกแล้วจ้าพี่น้องหัวมันมันอ่อนเนาะมันสุกแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีนะคะสรรหามาฝาก มื้อนี้ เขาขึ้นเล้าเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องว่างล้มล้มล้ม ย่านเสียงดังอยู่ เป็นเสียงดังเวอร์เวอร์อยู่ อืมลมแฮงเบิ่งลม ลมบือบือพัดมาแต่ละบาด เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง อยู่ข้างบ้านนะคะ สรรหามาฝากปลูกมันแก้วไว้ ปลูกไว้ สองสามเดือนแล้วล่ะพี่น้องงามงาม แต่คิดว่ามันสิเป็นหัวแล้ว หาลางหัวก็ไปหาลางหัวเหงาก็ไปกวดเบิ่งอะล่ะ อันคือทรงสิออกหัว แล้ว หาลางหม้องก็ บ่บ่บ่ คือทรงสิบ่ออก แต่ว่าอันนี้ทรงสิออก อืม มื้อนี้เรามากู้ มากู้อันอันอันมันแกวกันพี่น้องว่าสิได้ส่ำใด ถึงเวลามันแล้วเนาะ มาดูกันเลยค่ะพี่น้อง ไปหามีดมาตัดเครือเพิ่นออกก่อน ตัดเครือออกก่อน ตัดเลยนะคะ มันมีผ้าคลุมไว้นะคะ ผ้าคลุม แต่เก่ามันเป็นกอง กองทรายอันที่เอามาเฮ็ดเรือนเนาะ บัดนี้ทรายมันเหลือ เราก็เลยอัน เอาอัน เครือมันแกวมาเหน็บไว้ ทั้งทั้งเอาผ้าคลุมทรายไว้เนาะเสียดายทราย กองบักใหญ่เด้นี่ คลุมทรายไว้ถ้าเบิ่งอันนี้นี่ก็สิเอาเหน็บลงซี้ล่ะพี่น้องง่ายๆหนึ่ง เจาะเจาะน้อยหนึ่งแล้วเอาอัน อัน อันเครือมันแกว เหน็บลงถ้าเบิ่ง มันสิได้ผลบ่ จ้ะอันซุ่มซุ่ม ซุ่มนี่ก็ใส่ถุงถุงดำ ใส่ถุงดำ อันพอได้เก็บทรายไว้จั่งซี้นะประมาณนี้ เนาะทางมันมีเครือมันก็เหน็บเหน็บเล่นๆไว้ซื่อๆ เดี๋ยวมาปาดออกพี่น้อง งาม ปาดออกเลย เอาไว้ไปปลูกได้อีก เที่ยนี่ มาพี่น้องปาดใบแล้วแล้วมาเบิ่งในกระถางก่อนมันมีบ่ มันมีหัวบ่ เห็นแต่เขาเฮ็ดในอันอัน YouTube ลองมาเฮ็ดเบิ่ง ลองมาเฮ็ดเบิ่งปลูกใส่กระถาง ว่าสิโอ้โห มีอยู่พี่น้องเอ้ย ทรงคืออยู่คำเห็นว่างง ปลูกง่ายๆ ดึงดึงขึ้นเลยว้าย ว้าว พี่น้อง ปลูกใส่กระถาง ไม่ได้ดูแลจักเที่ยหดแต่น้ำให้ ยามหดต้นไม้ต้นไหล อืม ไหนดูซิเครือนี้โอ้เครือนี้เป็นเครือแม่เป็นตอนเขาปลูกเนาะมีหัวหนึ่งกระถางนี้ หาหาดูซิ มีไหมอ้าวว่ามันมีหัวหนึ่งไหมอีกละ ว้าว กระถางนี้ได้สองหัว หัวแม่กับหัวลูก เรามาดูกระถางนี้นะคะ ไม่รอช้าเสียเวลารีรอ มีไหมมีไหม ลุ้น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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจึ๊ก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  <laughs> มี แต่กระถางทางนี้ได้หัวหนึ่ง กระถางนี้ได้หัวหนึ่ง หาดูดีๆ ลุ้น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 ได้หัวหนึ่ง แล้วเรามาดูกระถางนี้ กระถางนี้จะได้หลาย น่าจะได้หลายหัว พี่น้อง พี่น้อง ดินทรายซื่อๆเด้นี่ ทรายสร้างบ้านเหลือ จับมาใส่กระถาง จืดโอ้หัวหัก หัวขาด ที่เอายังโกยวะ นี่ อีกหัวหนึ่ง โอ้เสียดายทราย ทรายเหียก็ได้ ตืบอืม โอเค ดึงก่อน มือแห้งเจ็บ ดึงออกง่ายมากเลย อืม อันนี้ว่าเป็นทราย เสียม ส่วนกระถางนี้ ดินเป็นสีแก่นๆ หาแนว หาเสียมมาก่อน อุ้ย ลงหัวบ่ ลุ้น มีลุ้นไหม เอาคำเห็นอยู่ คำเห็นอยู่นะคะ กระถาง
น่าจะมีแต่หัวเล็กหัวใหญ่ ว้าว <laughs> มีลุ้นค่ะ มีลุ้น เอาขึ้นมาที่เหงา ขอสักขอทั้งเงานะคะ เงานี้จะมีกี่หัว โอ้เงานี้มีหัวเดียว หัวเดียว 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 หัวมันเกลียว ไว้นี่ก่อนไปโซ่ นี่นี่ กิ่งนี้นะคะ มีลุ้นอีกไหม ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น อันคือดินมันหน่อยเนาะ หัวมันงอ หัวมันไปโดนแบบก้นกระถางที่เนาะ เออ เขาทำหน้าที่ดีมากเลย มีหน้าที่ลงหัวก็ลงไป โอเค กระถางนี้ได้สองหัว ไปกระถางใหม่ ไปมองใหม่
อืม อืม เห็นบ่ สวยไหมเด็ก นี่ เออ ปาดออกมาเบิด ตึ๊ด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 ว้าว ว้าวว้าวอ่ะเครือเพิ่นนี่ไปใส่หอดใส่ ขาดปุดเลย หอดพี่บ่ลงหัวอยู่พี่บ่ สวยงามตามท้องเรื่อง ไปดูเงาไหม บัดที่นี้เฮามาเบิ่ง อยู่ในกระถาง ในถุง นะคะพี่น้อง นี่ แม่นเบิด ตักทรายมาใส่ถุงแล้วเอาอันมาเหน็บไว้ บางนึงนี่ดึงปาดเคี้ยเพิ่น อันนี้ค่อยลอยขึ้นมาแต่ว่าบ่รู้ซุมอยู่ทางในสิมีบ่มีหัวบ่หรือว่ามีหัวน้อยๆก็บ่จัก อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งกันต่อจ้าพี่น้องมาเบิ่ง เอ้า อืม ปลูกง่ายๆ แต่ว่าในถุงบ่ปานใดเพราะว่ามันอยู่ในฮ่มติ หรือยังไง เสียงมันขาดแล้วพี่น้อง ขาดโอ้หัวนึง ต้องใช้เสียมน้อย หัวส่ำนี้แหละ หัวส่ำนี้แหละกำลังแซ่บ ได้แล้วจ้าพี่น้อง ปลูกสไตล์คนบ่มัน ยัง ได้อยู่เด้ล่ะ ยังได้อยู่นะคะ มันแก้วแดง พื้นบ้าน ล้างทำความสะอาดจ้าพี่น้อง เราจะนึ่งกินณเวลานี้นะคะ แบ่งหัวน้อยๆนึ่งกินก่อน จ้าพี่น้อง ว้า สุกแล้วจ้าพี่น้อง หัวมันมันอ่อนเนาะ มันสุกแล้ว โอ้โห ร้อนร้อนค่ะ ร้อนร้อนพี่น้องเอ๋ย แซ่บ ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วจ้า นึ่งมัน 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 ซิมเบิ่ง กินมันคาหวดนี่ ฮ้อน ร้อน กินง่ายๆนี่ล่ะ บ่กินยากดอกพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว